ตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยยืนอยู่100 กว่าทุกวันทุกวันนะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อสะสมสูงสุด 349 คน ปริมณฑลต่างๆก็จะตามมานนทบุรี 47 คนชลบุรี 30 สมุทรปราการ 26 นนทบุรีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เห็นว่ามีผู้ติดเชื้อมากถึง 30 รายในวันเดียวนะคะแล้วก็เฝ้าระวังกันอยู่อีกเนี่ย253 คนสำหรับนนทบุรีก็จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็ตามมาด้วยจังหวัดในกลุ่มปริมณฑลทั้งหมดเลยเนี่ยจะอยู่ในท็อป 5 ของประเทศไทยตัวเลขคนที่ติดเชื้อสูง ถัดมาจะเป็นกลุ่มของพื้นที่ภาคใต้ค่ะก็คือปัตตานีมีผู้ติดเชื้อ 26 คนภูเก็ต 21 คนยะลา 15 สงขลา 15 นี่คือตัวเลขผู้ป่วยสะสมนะคะเมื่อวานเนี่ยภูเก็ตติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 9 คนพอเอาไปบวกกับของเดิมก็เลยกลายเป็น 21 ส่วนปัตตานีพบติดเชื้อเพิ่ม 20 คนบวกกับของเดิมก็เลยกลายเป็น 26 คนค่ะ เช่นเดียวกับพัทลุงก็พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มอีก 3 คนนี่คุณผู้ชมก็จะเห็นมันจะตามมาด้วยโซนของภาคใต้เนี่ยนะคะ ทีนี้ก็จะมีการ คือศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านวิจัยและวิชาการของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเขาลองพล็อตกราฟขึ้นมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่คือเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ พบว่าผู้ติดเชื้อตามต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มมากกว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเริ่มมากกว่ามาตั้งแต่ช่วงวันที่ 21 มีนาคมแล้วค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นกราฟนะคะสีน้ำเงินเนี่ยเป็นกรุงเทพส่วนต่างจังหวัดเนี่ยมันเริ่มสูงคือถ้าทุกจังหวัดมารวมกันเนี่ย โดยยังมีกลุ่มผู้ที่อยู่ระหว่างสอบสวนโรคอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ระบุว่าพบในพื้นที่ใดดังนั้นแนวโน้มผู้ติดเชื้อตามต่างจังหวัดจะเริ่มมีมากกว่าในกทมแล้วตามกราฟอย่างที่เห็น ส่วนใหญ่ตามต่างจังหวัดที่มันได้แพร่ไปเนี่ย มันมาจากเคสสนามมวย
ใช่
เริ่มจากสนามมวยในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละค่ะแล้วกลุ่มเซียนมวยเนี่ยเขาก็จะเดินสายไปตามจังหวัดต่างๆกลับภูมิลำเนามั่งไปดูมวยตรงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มั่งก็เอาเชื้อออกไปแพร่ มีคนส่งต่อเหมือนกับเป็นเอกสารของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยกกท.ได้ส่งหนังสือถึงสนามมวยลุมพินีขอให้เลื่อนการจัดมวยที่เป็นนัดใหญ่ๆแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลนะคะคือมันเป็นเหมือนหนังสือส่งถึงนายสนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่ 4 มีนาคมใจความระบุว่าขอให้เลื่อนการจัดกิจกรรมออกไปก่อนขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ แต่ก็ปรากฏว่ามันยังมีการจัดขึ้น
ใช่วันที่4ครับหนังสือไปวันที่6ที่แมทธิวไปไง
ใช่
งานใหญ่เลย
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้คุณหมอเนี่ยเป็นกังวลมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งพอกรุงเทพมหานครปิดห้างร้านต่างๆเนี่ยแล้วคนก็เดินทางแห่แหนกันกลับภูมิลำเนาตอนนี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าดูสถิติเปรียบเทียบแล้วผู้ป่วยต่างจังหวัดเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นดังนั้นก็ยังต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่องนะคะว่าเวลากลับไปแล้วเนี่ยต้องกักตัวเอง 14 วัน ส่วนที่มีการตามหากันอย่างเช่นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตามหาผู้โดยสารที่นั่งรถกลับประจวบและปรากฏว่าเจอคนติดเชื้อจากสายใต้แล้วก็หมอชิดเนี่ย คือมีข้อมูลว่ามีผู้ป่วย2รายโดยสารมากับรถประจำทางดังนั้นก็ต้องประสานนะคะว่าใครนั่งรถกลับประจวบเป็นรถตู้ เมื่อวันที่ 16 มีนาคมออกจากสายใต้ใหม่ประมาณสักบ่าย 2:45 นาทีรวมไปถึงรถมินิบัสกรุงเทพปราณบุรีวันที่ 12 มีนาออกจากหมอชิดโดยประมาณคือตอนบ่าย 2 โมงอันนี้ต้องดูแลสังเกตอาการตัวเองหรือไปพบแพทย์นะคะนี่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดประจวบเนี่ยเขาออกเป็นประกาศมาเลยว่าคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยโควิดก็คือคนที่มากับรถตู้กับรถมินิบัสเนี่ยควรจะต้องเข้าไปตรวจร่างกาย